ยวแล้วนะครับอย่าอยู่ห่างเพราะรูปร่างเสียเปรียบต้องเบียดให้ติดๆนะครับมีหมัดตามเข้าไปด้วยดูการไล่แขนวงในโอ้โหพยายามจะล็อกตีนะครับแต่ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ
มาสักครู่เห็นอีกหนึ่งจอมอัดฉีดของวงการเลยครับพี่ป่องสายไหม มาสั่งการที่มุมแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในยกที่3ครับ พยายามเร่งพยายามเดินแต่ดูครับโดนป้ายหน้าขวางหน้าของแกยาวเหลือเกินครับ โอ้โหแล้วดูครับ คุมบางเหียนไว้หมดเลยครับพอขวางทีหนึ่งครับ
เรียกว่าลูกขวางนี่ก็เป็นนะครับครบเครื่องจริงๆทุกอย่างนะครับอาวุธมวยไทยนี่ เอาละครับนี่นะครับแทงซ้ายดูไล่แขนนะครับวงในนำโทนนี่พยายามจะกดลงมานะครับแต่ว่าดูด้วยรูปร่างที่เสียเปรียบ เอาละครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ
โอ้โหพอวงในไปซุกอยู่ใต้ปีกครับนำโทนครับเดินเข้าไปแล้วดูโดนดักเสียบดอกนี้ครับ โอ้โหจังหนับนี่เหลือเกินเลยครับแต่ว่ายังเดินต่อครับ เล็งแล้วครับหมัดซ้ายหมัดขวายังโดนไม่เต็มเจอแข้งขวาของนาบิวมาครับ
ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้ครับทางด้านของนำโทนครับเอาแล้วครับเตะเจาะยางเข้าไปครับ
แข้งซ้ายครับ
นาบินมีหมัดครับขยับแข้งซ้ายมาครับอ้าวนำโทนไม่ยอมครับมีหมัดสวนขึ้นมาพยายามเบียดให้เร็วขึ้นครับแต่ดูครับกว่าจะถึงตัวโดนดักแทงแบบนี้ครับ
เอาละครับเจาะขานะครับตอนนี้เอาละครับเริ่มเห็นช่องเหมือนกันนะครับทางด้านของนำโทนเบียดเข้าไปเจาะยางไปก่อนแล้วก็ต่อยหมัดครับโอ้แต่ว่านาบินที่สูงนะครับคอยขวางคอยแทงคอยออกแข้งสกัดเอาไว้ครับ
ยก3นี่ยกระดับความมันแล้วนะครับเดินครับนำโทนจะต่อยหมัดเจอแข้งเอาได้ลำตัวไปเจอแข้งซ้ายของนาบิลคืนมาครับหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดมาผมก็โต้ด้วยหมัดคืนเหมือนกันครับ
เรียกว่าออกอาวุธทันกันนะครับไม่มีใครยอมใครแล้วครับตอนนี้นี่แหละครับอุปสรรคใหญ่ของนำโทนคือลูกสูงยาวนี่แหละครับนะบินนี่แทงแรงนะครับแทงทั้งแข้งทั้งเข่า
ไม่ต้อง ทำอะไรเลยครับยืนเฉยๆแล้วครับยกขึ้นมาเฉยๆนั่นแหละครับโดนเลยครับเพราะว่ายาวกว่าเยอะครับนำโทนทำยังไงครับพยายามจะขยับเตะเจาะยางไม่โดนครับนี่ครับเตะหลุดโดนซ้ายกินเปล่านาบินเน้นหมัดแทงขวาเอาครับจะปิดเกมหรือเปล่าครับแม่ช่วงปลายยกครับ
ครบเครื่องนี่เหลือเกินเลยครับนักชกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสรายนี้ครับเมื่อสักครู่เห็นมีศอกด้วยครับ งัดด้วยซ้ายสับด้วยขวาครับนำโทนเดินต่ออุ้ยเตะหลุดก็เจอทำโทษด้วยแข้งซ้ายแทงเข่าซ้ายอีกดอกครับ
โอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับลูกแทงนี่เน้นๆนะโอ้โหโอ้โหมาเลยครับตอนนี้เดินเสียบชุดใหญ่เลยครับ
โอ้โหดู โอ้โห ทั้งแทงทั้งสับศอกครับนาบินดูขวางหน้าอีก โอ้เหนื่อยใจแทนนะของนำโทนครับแต่ก็ต้องชมนะครับ ยังไม่ยอมครับนำโทนครับยังสู้ได้ดีครับพยายามสับล่างครับเจาะยาง
รูปร่างต่างกันเยอะแต่พิกัดน้ำหนักนี่เท่ากันนะครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่4ครับ ฝ่ายเดินเข้าหาทันทีนี่นะครับโอ้โหแต่โดนลูกแทงซ้ายนี่เจ็บเหลือเกินนะครับนาบินนี่ออกแต่ละดอกนี่เห็นเลยครับ
นำโทนพยายามงัดหมัดออกมาแล้วครับยกนี้ยกสำคัญครับยังพอมีลุ้นยังพอมีโอกาสครับถ้ายังไม่ยอมครับดูครับรวบเอวรวบใต้ปีกครับจะไปขึ้นคอก็ลำบากครับบางทีสั้นกว่าเยอะเลยครับ
โอ้โห เรียกว่าต้องพยายามเบียดทำยังไงก็ได้ครับต้องมีท้องมีหน้ามีขาบ้างเลยครับช้อนออกมาให้เท่ากันหน่อย เพราะว่าเขายาวเหลือเกินนี่นะครับพอต่อยท้องทำท่าได้เฮแล้วครับตอนนี้เสียงเฮเริ่มมาแล้วครับนำโทนไม่สนครับเบียดเข้าไปเรื่อยครับ
แต่ โอ้โหดูนาบินครับ ยาวก็จริงใหญ่ก็จริงแต่ว่าใหญ่แบบมีคุณภาพครับมีความเป็นมวยอยู่ในตัวครับดูครับมีจังหวะสับศอกนำโทนพยายามจิ้มท้องแต่ว่าโดนดักแทงซ้ายขึ้นมาเอาครับหมัดกับเข่าหมัดกับเข่าครับใครทนได้นาบินเดินเข้ามาครับลุยชุดใหญ่โอ้ยแทงสะดุ้งแล้วดูครับพยายามหนีออกมาเล่นวงนอกครับทางด้านของนำโทนแต่ว่าไม่ไหวครับโอ้โหปิดด้วยศอกครับ
โอ้โหพอเวลาทำได้นี่เขาเร่ง speed เลยนะครับแล้วก็เช็คบิลไปเลย เอาละครับในยกที่4นะครับวันนี้นะครับทางด้านของนาบินจับตาดูดีๆนะครับลูกครึ่งรายนี้ไม่ธรรมดา
ดูภาพช้าครับ เกิดอะไรขึ้นครับหมัดขวาเสียบครับ พยายามล้วงลำตัวคืนแต่ว่าโดนดูครับโดนเข่าเข้าไปครับจุกแล้วนะครับจุกเสียดแล้วครับ แล้วก็ช็อตสุดท้ายเดี๋ยวดูครับจบด้วยอะไรครับจบด้วยศอกขวาครับ